น้องเรานะครับ
แป๊บหนึ่ง one two one two พี่น่าสวยมาก โอเค
เอามาไหมไป
อ่าน้องทำไหม
ป๊าถ่ายวีดีโอให้อยู่ไปเร็ว หมดยัง
อ่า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  ขอบคุณค่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวป้าถือ เห็นนะ ทำอย่าพึ่งทำอย่าพึ่งครับรอมาก่อน ว้าว สวยมาก โอ้ย ว้าว Amazing you like it ทำครับ อาทำนะ one two กอดเลยกอดเลยลูกกอดกอดช้างเออกอดเขากอดเขากอด one two เอาแล้วนะ ฮึบกลับมาโอ้โหสุดยอด โอ้ ครับอุ้มอุ้มอุ้มเดี๋ยวเขาอุ้มหนูนะเดี๋ยวช้างอุ้มหนูนะ โอ้ ว้าวว้าวว้าวถูกใจ Amazing เอาเอาติ๊บไปให้น้องช้าง งายาว ทุกคนก่อน บ๊ายบาย จบแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้านะคะน้องๆ บาย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องค่ะด้วยนะครับขอบคุณครับ